อ่าอันนี้นั่งอยู่กับนิ่มเว้ย ฮะ ไอ้ จ๋อ เออจ๋ออาบน้ำเหรอ นิ่มชอบมาอาบน้ำให้จ๋อเว้ย จ๋อจะป่วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ป่วยหรอก
อืม แม็กให้กินแล้วนี่เลยอันนี้แม็กเอาให้กินใช่ไหม
ครับ
อืม นั่งสบายเลยจ๋อเออ รกจังเลย ยังไงบ้างจ๋อ บายดี ฮะ เออจะทำดู นั่งนิ่งเลย อืม มาชอบอาบน้ำมาเหรอ ฮะเออขัดใจนิ่มไม่ได้ เออ เออขัดใจนิ่มไม่ได้เว้ย เอาหยุดก่อนหยุดก่อน เออให้มันท่าอื่นบ้างจะเกาแต่ท่าเดียวอยู่
มันไม่พลิกอ่ะ
เออเดี๋ยวก็พลิก
พลิกพลิกพลิก
ทำไมพลิกกับเกลือเอาเออ
เอาเกลือ
อ่ะ เออ เห็นไหมไข่กับเพื่อมปั๊บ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 เลย อืม
อืม
ไหนจ๋ากินแล้วเว้ย เออให้มันกินบ้าง เกามันก็อยู่ท่าเดิมมันแหละ เอออ่ะ อันนี้โยมพี่ออนนะโยมพี่ออนซื้อ เอามาให้ อ่าแบ่งไอ้นิ่มกินด้วยเหรอ
หืม
แบ่งนิ่มมันกินด้วย เออ นิ่มกินแต่ยาบ้า
อุ้ย ไม่สูบหรอก
เอาจ้ะโอ้แต่ว่าใช่เนาะ อะไรไหมจ๊ะ อืม แซ่บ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  เอ๊ะ ไหนวะ อร่อยไหม ฮะ แบ่งไอ้นิ่มกินเด้อ ไอ้นี่ในจริงมึงมึงหยิบชิงมันที่เอา เออถ้ามันไม่กัดก็ ให้มึงเลยร้อย
เหรอ
เดี๋ยวอร่อยไหม สลายสบายรูสิท่า กับแกะน้อยซะด้วย จ๋อจ๋อ แซ่บๆนานๆกินทีเออ เออ ลิงอ้วนไอ้ลิงอ้วน วันนี้ได้มา เล่นกับท่านประธานจ๋อของเรา กินอย่างเดียวเลยเว้ย เออ เอาละ แซ่บบ่ ฮะ อร่อยไหมลูก อร่อยป่ะ เออ ไม่ต้องถามต้องกินขนาดนี้นี่ อร่อยหรือไม่อร่อย ยัดอย่างเดียวเลยเว้ยเอ้ย แล้วมันจะไม่อ้วนอยู่ยังไงวะ ฮะ อ่ามองหน้านิ่มเนาะ เล่นไอ้นิ่มนะอืม
อะไรแล้ว
จะเล่นเองอะไรว่าเองจะช่วยชิงเขากิน
อืม
อืมจอดเนาะ กินไม่หยุดเลยเว้ย มันก็จะกินเก่งเกิน จ๋อ แซ่บ โอ้ น้ำกระจัดกระจายเลยนี่มึงโอ้โหแล้วก็น้ำนั่นเด้อ เฮ้ย เลือดหมดอ่ะ อ๋อ จ๋อหาอะไร ฮะ
หามา
อืมหาหมัดเหรอโอ้หาบนหัวไอ้นิ่มอ่ะ
เอาเลอะเทอะ
หาบนหัวไอ้นิ่ม
เน่เน่เน่เชียว เอาหามา
นั่น
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เอาเลยจ๋อเล่นมันเลยเออมึง
ยัง
มันนั่งอยู่ดีๆก็
หามา
เออ เออเออยิ้มหลายรอบแล้วเออมึงเสร็จแน่ๆมึงเสร็จแน่ๆเออก็ หัวนี่มันก็อยู่ดีๆไปมาวางไว้ข้างจ๋อ
ให้มันหามา นั่นหามาแล้ว
มันจะมีหมัดที่ไหนล่ะ เออ
หา หาหา
จ๋อจ๋อ อ่ะไปเข้าต่อเออ
เออ มันกัดเอา
นะบรรยากาศ เย็นสบายคนเดียว
หามาหามา
สกปรกน่ะอืม จะให้มันไปเล่นอันนี้อยู่ชอบกันจังเลย มันสกปรกไม่ใช่หรอกอืม มันสกปรกแล้วลิงมันไม่สบายป่วยขึ้นมานะถามว่าใครจะรักษาดูแลมันได้ เอาออกซะดิดึงออกไป
มันกัด
ไม่กล้ารัก
อย่า
ให้ดึงออกเฉย
อย่ากัดมึง น่าน่าน่า
ๆอ่า อ้าว
เฮ้ย น่าอาจารย์
เอื้อเอื้อกัดแล้วกัดแล้ว
น่าเห็นไหม
เอื้อกัดอันนี้เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะ เออ นิ่มมึง
เฮ้ย
เอื้อ ไก่แล้วมึง
บอกอยู่ว่ามันจะกัดมันจะกัด หน้ามันยิ้มแล้ว
เฉาเอื้อ